แม่ๆคนไหนอยากให้น้ำนมมาไวมาทางนี้ เรามี ห้า ทริคเด็ดที่ช่วยเตรียมร่างกายก่อนคลอด รับรองลูกน้อยได้กินอิ่มอร่อยนมแม่แบบจัดเต็มแน่นอน ข้อที่หนึ่ง กินให้ดี น้ำนมมีแน่ อาหารดี น้ำนมดี จัดน้ำขิง หัวปลี ฟักทอง มะละกอแบบหลากหลาย แต่อย่าซ้ำบ่อยนะคะ จะช่วยกระตุ้นน้ำนมและลดโอกาสแพ้อาหารให้ลูกน้อยลงได้ สอง เช็คหัวนมก่อนปั๊ม หัวนมบอด หัวนมสั้น รู้ก่อนแก้ทัน รีบเช็คแล้วปรึกษากับคุณหมอค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาตอนให้ลูกเข้าเต้า สาม แม่ล้วนๆกระตุ้นน้ำนมได้ เริ่มบีบเต้านมเบาๆ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ สามสิบห้า รับรองน้ำนมมาไว ปัง ยิ่งกว่าใช้เครื่องปั๊มน้ำนมอีกนะ สี่ นวดวนๆ เปิดทางให้น้ำนมไหล นวดเบาๆทุกวัน ให้เลือดไหลเวียนดี พร้อมบีบวันละ สองถึงสาม หยด เปิดทางไม่ให้อุดตันค่ะ ห้า ลูกเข้าเต้าไว น้ำนมไหลชัวร์คลอดปุ๊บ ให้ลูกเข้าเต้าภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรก และดูดบ่อยทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ยิ่งดูดน้ำนม ยิ่งกระตุ้น ยิ่งมากขึ้นค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ก่อนคลอด น้ำนมมาไว ไม่ต้องกังวล แม่ๆทำได้แน่นอน เพราะยิ่งดูด ยิ่งกระตุ้น ยิ่งมีน้ำนมให้ลูกแบบจัดเต็มค่ะ